เนาะ อภิรุณผมเปลี่ยนใหม่แล้วว่าซั่น ผมเปลี่ยนใหม่ทางไหนล่ะลูก อันนี้แม่นบ่ค่ะ ยาอบ ยาอบแอนหมาแมวนี่แม่นบ่ เลิฟสอง ขอบคุณค่ะ ลุงสงัด ลุงสงัด อยากให้ลุงสงัดตั้งหัวข้อคลิปแหม ตั้งชื่อคลิปอะนะ โอ้ย บ้านรองข่อยก็อืดอืดเน็ตแหม เคย สวัสดีค่ะ อ๋อ ย่าอบช่องนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวป้าควรจะเอาบ้านรองไปให้ โอ้ย เน็ตข่อยก็อืดอืดเด้พี่น้อง กว่าสิได้แต่ละอันแต่ละหม่อง จักว่าเป็นนำเน็ต จักว่าเป็นนำโทรศัพท์ฮ้าง <laughs> เนาะเขย หาตู้ติเน็ตเนาะ ป้าควรคนหมาน สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อันเพื่อข่อยสิคอมเมนต์ได้นี่ แล้วมันจะไปให้ข่อยไหมเนี่ย นี่ จังซี่บัดใดไปกดตัวหนังสือผัดบ่ได้ พอสิได้แต่ละบ้าน ข่อยก็อุกอั่ง <laughs> ขอบคุณนะคะ งูไปไสแล้วว่าซั่น งูก็อยู่นี่ล่ะ กำลังแต่สิเตรียมการถ่ายคลิปอยู่นี่ มันฮ้อนแดด กำลังนึกว่า สิเอาแบบใดดีอยู่นี่ กำลังคิดหาคอนเทนต์อยู่นี่ ข้อความอันนี้ถูกแล้วนะ น้องเหมือนว่าจังไดนี่ เขาว่าอ้ายเขยซื่อๆ เพิ่นกำลังของเขา น้อยๆ แค่นี้ อุ้ย เนาะ AI AI เดี๋ยวไปหาย่าอบก่อน อ๋อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณย่าอบนะคะ อันนี้เป็นบ้านรองของป้าควรนะคะ อ๋อ ย่าอบผ่านแล้ว ผ่านแล้วก็เกี่ยวหญ้าให้งัวก่อนนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณน้องอภิรุณ ขอบคุณย่าอบ ขอบคุณน้องเขย ขอบคุณน้องเมิน ที่เข้ามาทักทายนะคะ โอ้ ฮ้อนนะผู้ด้วย ฮ้อน ฮ้อน ออกอาการแล้วล่ะ หาว คันคายออกแน่ก็หาว หาว งูเอาไปเสี่ยงไว้ทางหลังตู้พุ่นเด็กน้อยสิเอาไปเล่น ซังมันดื้อ มันเอาไปหาเล่น เด็กน้อยมีแต่เด็กน้อยหอยโข่งได้ บ่แม่นเด็กน้อยน้อยได้ มีแต่เด็กน้อยหอยโข่งได้เล่นงูน่ะ โตแต่เก่าอันเขียวๆนั่นก็จักเอาไปถิ่มของยายหม่องใด อะไรลูกทำไม
ไม่ได้ไปไหน
พี่โดไปกินข้าว
ไม่ได้ไปไหน
มันได้แล้วคิดแล้ว
อันคอมเมนต์ข่อยมันบ่แล่นหรือจั่งใดลองส่งคอมเมนต์มาเบิ่งจักคนเบิ่ง
มานี่มา เดี๋ยวมาดูหนังมา
มันคือยืนจือลือแท้เน็ตบ่ค่อยดีนำใดเน็ตมันสิหมดมื้ออื่น
ตุ๊กตาใครเนี่ย
ให้หลานเบิ่งให้ว่าเน็ตมันสิหมดมื้ออื่น
งงปะ มาบ่ เอาหมาให้กินเลย
บีเอ็ม
เดี๋ยวเลี้ยงงัวให้หญ้าอบก่อน
มาแม่เอ็ม
อุ้ย
สวัสดีจ้ายังดีจ้ายัง
มันจะเขินอะไรนักหนาจ้าหรือยังลูกสวัสดีจ้าท่านผู้ชมก่อนทางนี้ทางนี้
นู่นนู่น
นู่นนู่นสวัสดีจ้าก่อนนู่น
นี่สวัสดีจ้าท่านผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะก่อนลูก
ดีค่ะ
สวยจ้ายังจ้า
โอ้ยหันหน้ามาดีๆสิคะ
จ้าสวยๆจ้าสวย
มื้อนี้คือลืมไปเลย
ความเต็ม
อันผู้ใดมาก็ไอ้คอมเมนต์ส่งมานี่เด้อจ้ะพี่น้องหรือว่าโทรศัพท์ข่อยมันเหม็นค้างก็บ่ฮู้ได้ มันบ่ขยับเขยื้อนแหมมันอยู่หม่องเก่าตอนนี้
ๆฮะ
อันอยู่หม่องเคยอุบลอยู่
นอนเนี่ยสาว ไหน
ฮะ อะไร
ส่งคอมเมนต์มานี่เด้อขอบคุณพี่น้องสุผู้ทุกคนเดี๋ยวเบิ่งคลิปให้ยาอบแล้วจังสิค่อยได้เข้าไปเบิ่งว่ามีผู้ใดมาแหน่
นอนตามมันเนี่ย
หืม
แต่ว่าเกี่ยวหญ้าให้เราอยู่บ่ทันได้แล้วอยู่
บีเอ็ม บีเอ็มคนสวย
ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ
บีเอ็มคนสวยไปไหนอ่ะ
ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะส่งคอมเมนต์มาให้ป้าหน่อยมันจะ อันนั้นไหมน่ะ
ฮะ
รู้เป็นยังไงวะ มันบ่เลื่อนไปเลื่อนมาเลย
มาไหมมาไหมพี่โดก็อยู่นี่พี่โดไม่ได้ไปไหน
เนาะ อยู่แก่แด
พี่โดอยู่กับเอ็มเนี่ย
สวัสดีทักทายพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อเขาเด้อผู้ใดมากอะ เอามาพูดคุยทักทายกันได้เด้อค่ะพี่น้อง ไปเสียเกียรติอ่อนร้อนละ